อยู่บ้านแน่เผื่อเราเรียกว่าละภาษาครับ
มางานปัจฉิมเด็กน้อยจบ ป.6 จ้ะ
ผมบอกว่านั่งคิด ศึกษา
กราบกราบเบิ่งเบิ่งกราบ
หลายแต่เรื่องเฮ็ดทุนก็ไปเฮ็ดทุนนี่ล่ะแต่คุยกันอีกทีนึงว่าเฮ็ดทุน พูดแล้วข้างนอกข้างนอกเห็นข้างในแต่เรื่องว่ามันเห็นมีผล
อร่อยไหมครับ
มีเรื่องในบ่เสียผมว่า
สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
มันสิดีบ่ เดี๋ยวได้ที่เมื่อไหร่มาคุยกันอีกทีนึง
อร่อยไหม
แบบมันดี
แซ่บบ่
ว่ามันคือเรื่องมันสิเป็นแบบเราถูกให้คนมาหลงมาลีได้บ่นี่นะครับ แต่ว่าถ้าว่ามันดีเขาก็จะเฮ็ด แต่ว่าได้ที่มาแล้วก่อน ถ้าเฮ็ดแบบโป่งแบบข้างหน้านะครับ ก็เอา
อร่อยไหมชินจัง
เฮ็ดลวดหนาม เอาทำให้ทำหน้าสามารถ
เลี้ยงอาหารกลางวันเด็กน้อย ขนมหวาน อันนี้ขนมหวาน อันนี้ชินจัง
เดี๋ยว
อันนี้อีคิว อันนี้น้องอะไร น้องหยังเนี่ย ชื่อหยัง ตัวชื่อหยัง ภูผา อันนี้เด้ ชื่อมาร์ค อันนี้เด้ ชื่อหยัง อันนี้ชื่อหยัง น้องภูมิ อันนี้น้องหยัง น้องหยังนี่ น้องพิม
อยู่จันทบุรี อยู่ระยอง อยู่ไสก็ได้เบิด อยู่ร้อยเอ็ด อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงพวกนี้แหละครับ ครับ เฮ็ดไปตามศรัทธา บ่อยากบังคับพี่น้องว่าต้องหารายสิมาหลายๆ นะครับ แค่ซองน้อยก็ได้ แค่ซองละร้อยก็หลายนะครับ ในช่วงที่ครับ พี่น้องของที่มาบ่หลายก็
ไปไงยอเรียนออกมา ออกมาเร็ว
ครับ เตรียม
ออกมา ออกมา
ไว้นะครับ เฮ็ดตามมาตรฐานของเฮา
ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้น
บ่ลำบากใจทั้งสองฝ่าย เวลาบางคนก็ยังตกงานอยู่กับหลายท่านนะครับ ครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม
สาวใบหม่อนได้หยังลูก หึ ได้หยัง
มีผู้ใดที่เสนอแนะหยังบ่ เว้าให้ฟังบ่ว่าพี่น้องเป็นจั่งใด ตอนนั้นเว้า เสนอแบบใดบ่ ดีบ่ ดีเว้ามาหรือจั่งใด แล้วก็อย่าลืมเด้อ บอกผู้เพิ่นบ่มาแหน่ เฮาผู้เฮามาเนี่ยก็เว้าเฮียนไกลเฮียนไกล ไปทาง
ไปหยัง ไปหยัง
โรงเรียน
ไปหยัง ไปหยัง
นี่เป็นประชุมนำ
ไปหยัง
เรื่องมันในป่าป้าย
ถังขยะ
เพราะว่าให้มัน
บ่ไปดอก
บอกกันไป
เมียบ้านเฮาดีกว่า
เอาไปไหนก็ได้
บ่อยากเมียบ้านก็ไปหาแม่กลับ
แล้วตามเสียในป่าป้ายว่าเฮ็ดดูเนาะ เฮ็ดดูเรื่องว่ามันมีอะไรนะครับ เฮ็ดทางใดได้เฮ็ดได้ทีเดียว ได้หัวได้ราคา
มันไม่อยากเมียบ้าน
ไป บ่อยากเมียบ้านก็ไป บ่ไปพุ้น มาพี้ มาพี้
พี่น้อง
บ่เล่นดอก มาพี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเล่น ไปหาคุณครูนิดก่อน
โอ้ย คุณเลยเรียนเจ้าบ้าน
ไป เข้าไป เข้าไป
พี่น้องที่พูดมาแล้วนะครับ
เข้ามาพี้
อันนี้ก็ยังเหลือไม่ออก
มาพี้
พี่น้องมาฟัง
เป้าอยู่หั่น มา มา
ขอกำลังใจทุกคนทุกคน วันนี้ก็คือเจ๊สมัยก็เพิ่มมาให้ช่องหนึ่งเนาะ อบต. บุญเสงนะ อบต. บุญเสงก็ซอยมาอีกช่องหนึ่งครับ มันก็ได้เองเนาะ พี่น้องเฮานั่น ซื้อเลขบ่หลายกว่านี้ครับ เมียผมซื้อเลขบ่ปีละ 3-4 หมื่น บ่ได้หยังเลย บ่ถืกจักเทื่อ ตอนนั้นก็บ่เซาซื้อ โอ้ บ่ฟัง
อ่ะ นั่ง นั่ง เออ แม่นั่ง
มันดีๆ เขาว่าเฒ่าแล้ว โอ้ บ่กล้าตี เอาจ้ะ
จ้า จ้า จ้า
ครับ ก็นะครับ
พี่จอยอยู่ไส พี่จอย
โรงเรียนเฮาเนาะ นะครับ อันไหนครับ ว้า ขอบคุณหลายๆ ครับ โอ้ย คนงามหัวใจงามมาที่นี่ โอ้ย ตาย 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 โอ้ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ครับผม เออ ตอนนี้
น้องพีมมา
18 บอกว่า 18 แล้วเนาะ ว่าหัน 15 เออ
มาพี่ มาพี่
คนเบิ่งให้มาเพิ่ม หนุ่มหล่ออีกหนึ่งเป็น 18 แล้วที่นี่ เออ นะครับ
มาพี่ มาพี่เร็ว
ก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
มาพี่ มาพี่ มึงพุ่น ไปพุ่น แม่สิไปอันนั้นนำเพิ่น
ก็จะทำให้โรงเรียนของเรามีคุณภาพ
น่ะ ครูจะตีน่ะ ครูอาจารย์จะตีน่ะ
เขาอิจฉาโรงเรียนเฮา
ไป
สีก็งาม อาคารก็งามนะครับ
เบิ่งแม่ตามแม่งไงค่ะ
ผู้ใดมาเขาก็ว่า เออ โรงเรียนเฮาพัฒนาหลายขึ้นหลายขึ้นนะครับ บ่แน่ครับ อาจสิมีพญามาเหยียบบ้านเฮาก็ได้ ได้ยินข่าวแว่วๆ ว่าเพิ่นสิมายามมาเยี่ยมพี่น้องเฮาอยู่นะครับ ก็ฝากนะครับ ฝากพี่น้องนะครับ ที่สิโรงเรียนนี้สิอยู่ได้ต่อไป รุ่งเรืองนะครับ งามไปหน้าก็ต้องฝาก
คือบ่ไปออกนำเพิ่น
นะครับ ซอยกันนะครับเนาะ ครับผม มีท่านอื่นที่จะเสนอแนะอะไรอีกไหมครับ มีบ่
ฮะ
ครับ ผมหนักใจอยู่อย่างหนึ่งครับ โรงเรียนบ้านเฮา ผอ. ผู้ใดมาเพิ่นก็มาพัฒนา พัฒนาได้แล้ว บ่ทัน
ไปแม่มึงไปบอก
เขียนยาก มันก็เขียนยาก แต่ง่ายเร็วๆ เพราะว่ามันได้ผลงานเลย ไปมาอยู่ในเมืองก็สร้างผลงาน ได้ผลงาน ทางเขตก็ให้ไปไวเลย ถ้าทำให้ผลงานเนี่ยอยากไปไม่ก็บ่ได้ไป เพราะอยากให้ ผอ. รับปากว่าไปเฮ็ดกำแพงแล้ว อย่าเพิ่งย้ายง่าย ให้อยู่โดนๆ ส่วนมากจะเป็นจั่งซั้นอีหลีนะครับ ได้ผลงานครับ เขียนง่ายปุ๊บ ให้ประวัติปั๊บ สังเกตผู้ใดไปง่ายจักเทื่อน่ะ ผู้นั้นมีผลงาน อยู่หั่นล่ะ จนกว่าสิเข้ากับชุมชนได้ ผอ. จั่งได้ง่าย เพราะว่าเจ้ามาอยู่ เจ้ามีผลงานหยัง เจ้ามี จั่งสิย้ายได้นะครับ แต่ส่วนมากก็มีแต่ไป ไปไวมาไวนะครับ ก็อยากให้ ผอ. เฮาก็อยู่
ดื้อหลายพี่น้อง ฮอดบ่ย่างผู้ใด
แล้วก็เป็นอย่างนั้นว่าจะให้เดือนสอง เพราะมันปีเดียวนะครับผม
เฮ้ย ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องครับ
จ้า
แต่พี่นะ พี่น้องเนาะ พี่น้องว่าจังไดผมก็อยู่นำ
บ๊ายบายกันเด้อ
เออ นะครับ